น้องดำกันนะคะ แล้วต่อไปเราก็ไปเลือกชุด แล้วเราก็เขียนว่าดออำดำนะคะ แล้วเราก็ดูได้เลย ว่าเราจะเอาชุดไหนนะคะ หนูก็จะเอาชุดนี้แล้ว หนูก็จะ ไป ไปเขียนดออำดำเหมือนเดิมค่ะ ก็จะจะ แบบนี้ ค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลย และทรงผม ใส่ แล้วก็ ใส่อันนี้ลงไปค่ะ ตัวอำดำ นะคะทุกคน เลือกทรงผมก่อน ค่ะ ตัวอำดำ โอเคแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆจนไปถึงสีดำนะคะ เอานี้แหละค่ะ นี่ แบบนี้ก็จะได้เป็น น้องดำนั่นเอง แล้วเราก็ไปเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เราก็จะ ชุดแบบนี้ก็ได้ เอาแบบนี้ก่อน ไปก่อนพอถึงสามนาที ค่อยพอถึงสองนาทีแล้ว ค่อยอันนั้นแล้วกันนะ คน ต่อไปเราก็ไปสร้างบ้านก่อน อ่ะ ทุกคนเอาบ้านนี้เลยนะ เราก็ไปเลือกบ้าน นี้นะคะ บ้านนี้ แล้วเราว่ายตกแมป ตกแมป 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 ดูแผนของพวกเรานะคะ เราก็มานั่งตรงนี้ แล้วเราก็ กดออกไปในบ้าน ว้าย เธอทุกคนดูนี่สิอ้าว กระโดดไม่ได้ กระโดดไม่ได้นะทุกคน กระโดด คือหายเลย จริงๆ ใช่ไหม ขอที่นั่งหน่อยค่ะ ขอไปที่ ตรงนั้นก่อนนะคะทุกคน เอาอันนี้สามแล้วตายตายตาย โอเค เดี๋ยวเลือกตรงนี้ก่อน โอเคทุกคน รีบไปก่อนเลย